Dollar Rabbitry กลับมาแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอนมีวิธีแนะนำเกี่ยวกับการเลือกซื้อกระต่ายนะคะ ซื้อกระต่ายอย่างไรให้ห่างไกลโรคซื้อกระต่ายอย่างไรไม่ให้มีโรคประจำตัวติดมา ซื้อกระต่ายอย่างไรนะคะ ให้กระต่ายสุขภาพแข็งแรง วันนี้เรามาฟังกันค่ะ อันดับแรกของการเลือกซื้อกระต่ายเลยนะคะ คือการพิจารณาฟาร์มที่เราจะเลือกซื้อค่ะ ให้ดูและศึกษาฟาร์มของกระต่ายน้อยที่เราจะไปรับมาเนี่ยว่าเขามีความสะอาดเพียงพอไหม การดูแลรักษาน้องนะคะ หรือว่าการเลี้ยงดูน้องเนี่ยเป็นเช่นไร ในส่วนที่อยู่อาศัยของน้องนะคะ ก็เป็นสิ่งสำคัญมากเลยค่ะ หากมีความสกปรกจนเกินไปเนี่ย มันอาจทำให้น้องกระต่ายนะคะ ที่อาศัยอยู่เกิดเชื้อโรคหรือติดเชื้อโรคขึ้นมาได้ค่ะ หากแหล่งที่อยู่อาศัยของน้องกระต่ายเนี่ยมีความสกปรกหรือไม่ถูกสุขอนามัยเนี่ยมันอาจทำให้น้องกระต่ายของเราเนี่ยนะคะ ติดโรคนะคะ อย่างเช่นโรคบิดหรือว่าเชื้อโรคโปรโตซัวติดตามน้องมาได้ค่ะ เชื้อโรคเหล่านี้นะคะ มันเป็นอันตรายต่อกระต่ายมากๆเลย บางตัวอาจจะเสียชีวิตได้ และบางตัวอาจจะต้องเสียค่ารักษาที่ค่อนข้างแพงกันเลยทีเดียวนะคะ การที่ที่อยู่อาศัยไม่สะอาดนะคะ มันจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคนะคะ ให้กับน้องๆ น้องๆอาจจะกินเข้าไป เลียเข้าไป สิ่งสกปรกเหล่านี้มันไปสะสมอยู่ในระบบย่อยอาหารของน้องค่ะ และทำให้เกิดโรคตามมา หากกรงที่น้องอาศัยอยู่เนี่ยไม่สะอาดและมีอุจจาระเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะคะ มันอาจจะทำให้กระต่ายเด็กเนี่ยกินอุจจาระที่มีเชื้อปรสิตติดเข้าไป แล้วก็ในที่สุดก็ทำให้น้องป่วยได้ค่ะ อย่าลืมสังเกตถ้วยข้าวด้วยนะคะ ถ้วยข้าวถ้วยอาหารที่ให้สำหรับน้องกระต่ายเนี่ยต้องมีความสะอาดนะคะ ไม่มีสิ่งหมักหมมอย่างเช่น ฉี่อึของน้องอยู่ในถ้วยข้าวค่ะ ขวดน้ำนะคะ ต้องไม่มีตะไคร่นะคะ น้ำต้องใสสะอาดอยู่เสมอ ปลายขวดน้ำนะคะ ก็ต้องสะอาดไม่เป็นสนิมค่ะ ขวดน้ำก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะ เลือกฟาร์มที่แยกขวดน้ำของน้องกระต่ายเนี่ยแยกออกจากกันค่ะ ของใครของมัน เพราะว่าเวลาน้องกินเข้าไปเนี่ยจะไม่ได้ติดเชื้อโรคของกันและกันได้ค่ะ เชื้อโรคก็สามารถติดทางกระบอกน้ำถ้วยอาหารได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมดูตรงจุดนี้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนต้องการกระต่ายที่มีสุขภาพดี ก็อย่าลืมคำนึงถึงหัวข้อนี้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอนมาแนะนำคร่าวๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ